แล้วพี่เป็นอะไรอ่ะทำไมต้องกลับบ้านดึกอ่ะกลับบ้านไม่ตรงเวลาสักวันเลย
ไปกินข้าว
กินเยอะๆนะ
บัวช่วงนี้แม่เป็นไงบ้างอะ
ก็สบายดีนะ ทำไมหรอ
ก็พี่ไม่เห็นบัวไปเยี่ยมแม่บ้างเลยอะ
ก็ถ้าว่างเดี๋ยวโบกลับไปนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกกินข้าวเลย
พี่ว่าบัวน่าจะไปเยี่ยมแม่บ้างนะ
เออรู้แล้วกินเถอะ อร่อยนะ อร่อยไหม
เดี๋ยวกินเสร็จนี้พี่ไปทำงานแล้วนะ
ได้ รีบกลับมาด้วยล่ะ คิดถึง
ครับ
อืม อร่อยมาก พี่เส ทำไมกลับเวลานี้อ่ะ นี่มันจะเช้าแล้วนะ
พี่ทำงานไง
ไหนเมื่อวานพี่บอกว่าพี่จะกลับเร็ว
บัว ก็งานพี่เยอะไงพี่ทำงานเหนื่อยมาทั้งคืนทั้งวันน่ะ อย่ามาชวนทะเลาะได้ไหม
พี่เส เป็นอะไรของพี่เนี่ย หยุดนะพี่เส
Thank you.
เฮ้ย แก ช่วงเนี้ย เสเขาเปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนไปยังไงอะ
ก็ กลับบ้านไม่ตรงเวลาบ้าง แล้วก็ เล่นโทรศัพท์ยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติดโทรศัพท์มากเลยนะแก
หรอ
อืม ทำไงดีอ่ะ
อุ๊ย มันก็อันตรายอยู่นะ เขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่า อุ๊ย มีกิ๊กหรือเปล่า
บ้าเหรอ แฟนฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะแก
แหม แกจะไว้ใจเกินไปละจ้า ผู้ชายน่ะไว้ใจได้ที่ไหน แหม ถ้าแกไว้ใจแกคงไม่มาบ่นกับฉันหรอก โถ ตามเลยนะ ดูเลยนะ ฉันว่ามีแน่
เอางั้นเลยเหรอ
ๆ จับได้นะ ต้องโดนให้เข็ดเลย อย่าไปปล่อยนะ ตาม
อืม นี่พี่จะไปไหนเนี่ย นี่มันวันหยุดนะ
พี่จะไปไหนมันก็เรื่องของพี่
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
แล้วบัวเป็นอะไรอะช่วงเนี้ยฮะจะจับผิดอะไรพี่นักหนา
แล้วพี่เป็นอะไรอ่ะทำไมต้องกลับบ้านดึกอ่ะกลับบ้านไม่ตรงเวลาสักวันเลย พี่มีคนอื่นเหรอ
อืมพี่มีคนอื่น แล้วถ้ามันวุ่นวายนักอ่ะ ก็เก็บของแล้วกลับบ้านไปซะ ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันหรอกเลิกกันไปเลย
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
ไปดิ มัวยืนทำไมตรงนี้อ่ะ เก็บของแล้วกลับบ้านไปอยู่กับแม่ไป
โอ้ย
แม่ แม่ แม่แม่เป็นอะไรอ่ะแม่ลุกขึ้นก่อนแม่ แม่
บัว บัวกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ไปในบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เดินดีๆนะแม่ แม่เป็นไงบ้างคะแม่
อืม แม่ดีขึ้นแล้วลูก
ระวังนะแม่อยู่คนเดียวอ่ะ
คนแก่มันก็อย่างนี้แหละลูกเอ้ยบัวเอ้ย แล้วยังไงอะลูก ฮะไม่หนูมาหาแม่ได้อะ
หนูว่าหนูจะกลับมาอยู่กับแม่อะค่ะ
จริงเหรอลูก เกิดอะไรขึ้นน่ะลูก
พี่เสเขามีคนอื่นนะแม่
ฮะ
แล้ว เขาก็ ไล่หนูออกจากบ้านหนูก็เลยคิดว่า หนูมาอยู่ดูแลแม่ดีกว่าค่ะ จะได้มีเพื่อน
บัว
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ช่างเขาเถอะ
แต่แม่ว่าเสเขาไม่น่าเป็นคนอย่างนั้นเลยนะลูก
ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วค่ะแม่
เอาเอาแล้วแต่ลูกว่าเลยเนาะ
แม่ดีขึ้นแล้วนะ
อืมป้าลูกไปเก็บข้าวเก็บของกันไปเนาะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้บัวกินนะ
ได้ค่ะ
กับข้าวทำกับข้าวให้ลูก บัวลูกแม่ อยากให้ลูกกลับมาอยู่ด้วย แม่ป่วยไม่สบาย คิดถึงลูก กลับมาอยู่กับแม่นะ
บัว พี่อยากให้บัวดูแลแม่อยู่กับแม่ไปก่อน พี่ขอโทษกับสิ่งที่พี่ทำลงไป พี่หวังว่าหลังจากที่แม่หายดีแล้ว เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก พี่รักบัวนะ แม่เป็นไงบ้างอะ
ก็โรคคนแก่อะลูก ปวดหัวมากเลยช่วงเนี้ย
เสว่าแม่ไปอยู่บ้านกับเสกับบัวไหม
ไม่เอาอะ แม่ชอบอยู่อย่างเงี้ยเส ไปก็รังแต่จะสร้างความวุ่นวายเปล่าๆแม่แก่แล้วลูก
นี่บัวมันไม่กลับบ้านมาหาแม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
แต่แม่คิดถึงบัวเส
พี่เสไม่เห็นจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลย
โอ้ความรักนั้นมีหลายรูปแบบ แม่นั้นแทบไม่ได้เจอหน้าลูกสาว รักสามีควรเยี่ยมแม่เป็นครั้งคราว ยามแม่หนาวไม่มีใครช่วยดูแล